สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวผึ้งปรุง วันนี้เรามีเรามีวิธีการปอกมะม่วง ตั้งทิ้งไว้ทั้งวันก็ไม่ดำค่ะ เรามาดูวิธีการทำกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะเตรียมน้ำเกลือกันก่อน เราใช้น้ำหนึ่งลิตรผสมกับเกลือหนึ่งช้อนชาไว้สำหรับการราดมะม่วงค่ะ มะม่วงที่เราใช้วันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สุก ทำการล้างเปลือกมะม่วงก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาปอกค่ะ ปอกมะม่วงค่ะ ปอกแบบปกตินี้แหละค่ะ วันนี้เราจะทำการทดลองสามแบบนะคะ แบบแรกเราจะราดด้วยน้ำเกลือ แบบที่สองเราจะราดด้วยน้ำเชื่อม แบบที่สามเราจะปอกแบบลึกๆ เอาทั้งเนื้อแล้วก็เปลือกออกเยอะๆค่ะ เรามาทำการทดลองดูค่ะ ว่าอันไหนดี อันไหนไม่ดำ อันไหนดำกันค่ะ แล้วก็แบบที่สี่ก็คือปอกปกตินี่แหละค่ะ ปอกปอกปกติก็คือแบบเปลือกออกไม่เยอะ แล้วก็เนื้อออกไม่เยอะปกติ แล้วก็ไม่ได้ราดด้วยอะไรทั้งสิ้น เราเอาทั้งสี่แบบนี้ค่ะ มาทำการทดลองดู โดยการโดยการตั้งทิ้งไว้สักแปดชั่วโมงว่าอันไหนดีที่สุดวิธีไหนดีที่สุดค่ะ อันนี้พอเราปอกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะราดด้วยน้ำเกลือค่ะ น้ำเกลือไม่ได้เค็มมากนะคะ แค่เจือจางนิดเดียวค่ะ ราดไปนะคะ ปอกตั้งพักไว้นะคะ อีกซีกหนึ่งเราปอกเปลือกค่ะ ก็ปอกออกตามปกตินี่แหละค่ะ แต่เราจะทำลายต่างกันเพื่อว่าให้ดูชัดเจนนะคะ ไม่ดราม่าเรื่องการเอาเนื้อออกเยอะนะคะ เดี๋ยวซีกนี้เราจะราดด้วยน้ำน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมที่ใช้ราดซีกนี้นะคะ เราใช้น้ำเชื่อมเข้มข้นหนึ่งช้อนโต๊ะผสมกับน้ำเปล่านี่แหละค่ะ ห้าช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็มาราด แล้วก็ตั้งไว้ค่ะ อันนี้ราดด้วยน้ำเกลือนะคะ อันนี้ราดด้วย ต่อไปแบบที่สามนะคะ เราจะปอกลึกๆ เอาเปลือกออกเยอะๆ แล้วก็ติดเนื้อไปลึกๆด้วยค่ะ เอาเส้นใยออกทั้งหมด แล้วก็ปอกไปแบบลึกๆ เอาเนื้อออก เราทำลายไม่เหมือนกันนะคะ จะได้สังเกตง่าย ตั้งพักไว้ค่ะ ต่อไปอีกอันหนึ่งตัวนี้นะคะ คือเราจะปอกกันตามปกติเลยค่ะ เอาเนื้อออกไม่เยอะ เอาเปลือกออกไม่หมด แล้วก็ไม่ได้ทำการราดน้ำเกลือหรือน้ำเชื่อมอะไรใดทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบกับอีกสามอันที่เราทำตั้งไว้แล้วค่ะ นี่นะคะ อันนี้ปอกลึก อันนี้ปอกปกตินะคะ อันนี้ราดด้วยน้ำ อันนี้ราดน้ำเกลือ อันนี้ราดน้ำเชื่อมนะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการทดลองตั้งทิ้งไว้นะคะ ประมาณ แปดชั่วโมงค่ะ อันนี้ไล่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อันนี้เวลาผ่านไปแล้ว แปดชั่วโมงนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ อันนี้เห็นไหมคะ สีจะดำที่เราปอกปกติทั่วไปเห็นไหมคะ สีจะดำ เห็นไหมคะ ที่เพื่อนๆปอกปกติ เอาเปลือกออกไม่หมด เอาเนี่ยค่ะ สีจะดำ ส่วนอันนี้ราดด้วยน้ำเกลือ เห็นไหมคะ ราดด้วยน้ำเกลือ อันนี้ราดด้วยน้ำเชื่อมผิวจะฉ่ำหน่อยค่ะ เห็นไหมคะ ความแตกต่างเห็นเพื่อนๆเห็นไหมคะ สรุปนะคะสามแบบสามารถใช้ได้เลยค่ะ แต่ที่ร้านผึ้งนะคะที่ใช้อยู่ก็จะเป็นราดน้ำเกลือค่ะ สวัสดีค่ะ